ทำไมคนจนถึงแตกต่างกับคนรวย เพราะความรู้ โอกาส ความขยัน หรือผลกรรม ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงถึงกัน พิชัยเกิดในครอบครัวเกษตรกร เรียนจบชั้นป .6 ซึ่งคนจบแค่ชั้นประถม จะมีรายได้น้อยกว่าคนรุ่นเดียวกัน ที่จบปริญญาตรีหรืออนุปริญญา2เท่า และจะห่างเพิ่มเป็น5เท่า เมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไป ไพบูลย์เกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง เรียนจบปริญญาโท จากข้อมูลพบว่า รัฐอุดหนุนงบประมาณให้กับการศึกษาระดับอุดมศึกษามากกว่าระดับประถมกับมัธยม นี่หมายความว่าอย่างไง การศึกษาขั้นพื้นฐานถูกปล่อยปละละเลยทั้งที่สำคัญที่สุด และคนหมู่มากได้ประโยชน์ ที่จุดสตาร์ท รากฐานของทั้งสองแตกต่างกัน เมื่อเรียนจบ พิชัยรับช่วงเกษตรกรต่อจากที่บ้าน ในขณะที่ไพบูลย์รับราชการ และแบ่งเวลาช่วยงานในบริษัทของครอบครัว พิชัยทำงานอย่างขยันขันแข็ง แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาภัยแล้ง และน้ำท่วม แม้สินค้าเกษตรจะราคาสูงขึ้น แต่พิชัยกลับยิ่งจนลง และไม่ได้รับส่วนต่างของราคาที่สูงขึ้น หรือพิชัยโชคร้าย โครงสร้างรัฐไม่เปิดโอกาสให้คนอย่างพิชัยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ วางแผนการพัฒนาในพื้นที่ของตน การทำประชาพิจารณ์เป็นเพียงการทำให้ครบตามรูปแบบ รัฐมองแค่ตัวเลขเชิงเศรษฐกิจมากกว่าคุณภาพชีวิตของประชาชน ตัวอย่างคลาสสิกคือเขื่อนปากมูลที่สร้างแล้วทำให้ชาวบ้าน 6,200 ครัวเรือนสูญเสียวิถีชีวิต อีก 1,700 ครัวเรือนต้องย้ายถิ่นฐาน ปลา 116 ชนิดสูญพันธุ์เพื่อแลกกับการผลิตไฟฟ้าเพียงหยิบมือเดียว ขณะที่โครงสร้างความยุติธรรมก็มักจะไม่เปิดโอกาสให้คนจนเข้าถึงได้ ผู้ต้องขัง 240,000 คนในกรมราชทัณฑ์เป็นคนจนเกือบทั้งหมด กว่า 50,000 คนถูกขังก่อนตัดสินคดีเพราะไม่มีเงินประกันตัว หรือชาวบ้าน 38 คนถูกกรมอุทยานแห่งชาติฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงิน 32,841,608 บาทจากคดีโลกร้อน แล้วโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยมลพิษจำนวนมากล่ะ พี่ชัยต่อสู้กับเรื่องเหล่านี้ ส่วนไพบูลย์ขยันทำงานและได้เลื่อนตำแหน่งในวงราชการ ธุรกิจผูกขาดของครอบครัวก็เป็นไปได้ดี ช่องว่างของทั้งคู่ห่างกันเรื่อยๆ เมื่อพี่ชัยป่วย พี่ชัยมีสิทธิ์ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมหรือไม่ ขณะที่โครงสร้างงบประมาณด้านสุขภาพของรัฐเทให้กับข้าราชการมากกว่าประชาชนทั่วไป ในปี 2551 ข้าราชการ 5 ล้านคนได้รับสวัสดิการด้านสุขภาพเป็นเงินถึง 70,000 ล้านบาท ขณะที่ระบบประกันสุขภาพหรือบัตรทองที่ดูแลคน 47 ล้านคน มีงบประมาณเพียง 98,700 ล้านบาท เท่ากับไพบูลย์ได้รับเงินอุดหนุนด้านสุขภาพมากกว่าคนอย่างพี่ชัยถึง 7 เท่า เมื่อทำงานไม่ได้ แต่ยังมีค่าใช้จ่าย หนี้สินจึงงอกเงยขึ้นมา คนจนที่สุด10%มีหนี้สินมากกว่าคนที่มีรายได้สูงกว่าถึง 20 เท่า ซึ่งหนี้ก็มักจะส่งต่อไปถึงรุ่นลูกและรุ่นต่อๆไป และรัฐมีวิธีช่วยเหลือยังไง รัฐยังคงกระจายงบประมาณไปยังจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่ดีกว่า เกษตรกรที่เป็นแรงงาน38%ของประเทศ ได้รับสินเชื่อจากธนาคารไม่ถึง 1% ของสินเชื่อรวม ขณะที่กรุงเทพที่มีประชากรแค่10%ของประเทศ กลับได้รับสินเชื่อถึง74%ของสินเชื่อรวม ซึ่งสัดส่วนนี้ยิ่งทำให้คนจนมีโอกาสในการพัฒนาและยกระดับตัวเองน้อยลงไปอีก เนื่องจากที่ดินถูกยึด พิชัยจึงเข้ามาทำงานรับจ้างในกรุงเทพ แต่อนาคตของบริษัทก็ดูไม่แน่นอนเช่นกัน เพราะต้องแข่งขันกับตลาดที่ถูกผูกขาดโดยบริษัทใหญ่ไว้ ดูง่ายๆ ใน 30 ปีที่ผ่านมา บริษัทที่รวยที่สุด 20 อันดับแรก เป็นบริษัทหน้าเดิมถึง 75%และมีเพียง 4 บริษัทเท่านั้นที่เป็นบริษัทเอกชนที่เปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรี แม้ว่าจะมีกฎหมายป้องกันการผูกขาดทางการค้า แต่กว่า 10 ปีที่กฎหมายนี้บังคับใช้ กลับเป็นเพียงเศษกระดาษ ยังไม่เคยมีการกล่าวโทษ หรือดำเนินคดีแก่ผู้ประกอบการแม้แต่รายเดียว เมื่อต้องจ่ายภาษี นโยบายลดหย่อนภาษี กลับเอื้อประโยชน์ต่อคนรวยมากกว่า ในปี 2551 ผู้มีรายได้มากกว่า 4 ล้านบาท ได้รับการลดหย่อนภาษีถึง 28,280 บาท ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ 25,310 ล้านบาท ขณะที่ผู้มีรายได้น้อย แทบไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากสิทธิลดหย่อนนี้เลย ในขั้นสุดท้ายไพบูลย์ก็ยังได้รับการเอื้อประโยชน์มากกว่าพิชัย ช่องว่างของทั้งคู่แยกจากกันถึงที่สุด มาถึงตรงนี้ คุณคิดว่าความแตกต่างของทั้งสองคนเป็นเพราะอะไร กชาติกำเนิด ข ความขยัน หรือค เพราะโครงสร้างแบบไทยๆที่ไม่เป็นธรรม